ปหนึ่ง ไม่รู้จักความเลย
ปหนึ่งห้องเรียนพิเศษด้วยนะ
คุณครูคนไหนก็บอกว่านั่งเฉยๆไม่ทำอะไร
ทำไมอ่ะ
<laughs> ครูภาษาอังกฤษก็บอกว่านั่งเฉยๆไม่ตอบ ไม่ทำไม่เขียน ครูคณิตศาสตร์ก็บอกว่าไม่ตอบไม่ทำไม่เขียน บอกว่าไม่มีดินสอ
ทำไมอ่ะพี่ฟิว อ๋อไม่มีดินสอ
เออคุณครูจะหาให้ก็ค้นออกมามี
อ่า
ครูอีกคนนึงบอกว่ายางลบ อ่าเพิ่นบอกว่าทำไมซิสเตอร์ไม่ทำนะคะไม่มียางลบ
อ่า
ยังไม่ได้เขียนอะไรเลยจะหายางลบแล้ว
อุปกรณ์ไม่ครบไง อุปกรณ์ไม่ครบจะไม่เริ่มทำงาน
<laughs> ชีวิต อ่ะนะคะ
แทนเบิ่งรถกันนะแทนเป็นหยังคือดังกุกกุก
อะไรทำอะไรเนี่ย
สอบได้ไหมใบขับขี่โอ้ยผอมลงเยอะเลยพี่เฟเฟ่น่ะ
กักกัก น่ารัก
บอกนะแฟดซิ
สอบได้พอดีเป๊ะคาบเส้นสี่สิบ
ยางแบนหรือเปล่า
เก้าสิบ
ห้าเต็มห้าสิบ
<laughs> โอ้ยพี่ได้สี่สิบหก <laughs> ไม่ต่างไม่ต่างอืม
เป๊ะใช่ไหมฟิลเตอร์
อืม
ทำทำไม
พี่แต่บอกว่าน้ำหนักมันลดสิบกิโล
บ่สิบกิโลเลยเหรอโอ้เยอะอ่ะ
มาอยู่บ้านน่าจะขึ้นไปละสาม
แต่ที่บ้านกินแซ่บ
กินแซ่บ
กะกะ
มันกินไม่ลึกอ่ะ
ไหนไหนหายหรือยังไหนแผล
ปริมาณข้าวไม่ถูก